สวัสดีครับ ทุกคนทุกท่านทุกหม่องทุกบ่อนครับ ที่กำลังติดตามรับชมคลิปของอนันต์ออนทัวร์ครับ มื้อนี้ครับ พามา เบิ่งงัวอยู่ของคอกงัว หนองมอดชินวัตรนะครับเนาะ พิกัด เพิ่นก็ตั้งอยู่ บ้านหนองนัวทับมาตำบลหนองคู อำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามครับมื้อนี้ใส่ งานพรีเมียมเด้อครับเด้อมื้อนี้มีงานใหญ่เกรดพรีเมียม มีแต่แดงๆใหญ่ๆแม่ลูกตันๆหนาๆจังซี่เนาะครับเนาะ หรือสิเป็นแม่ม่านครับ มีกันบ่หลายโคมแต่ว่าคัดๆแบบ ใหญ่ๆแม่พี่น้องมึงเลยเด้อครับเด้อ โอ้อันนี้แม่ <laughs> ท้องจูดิเลยพี่น้อง ใหญ่คักใหญ่แน่แดงซ้ำ เอา คันมักอยากได้กะ โทรมาเบอร์นี้เด้อพี่น้องเด้อ อันที่มาเบิ่งตัวจริงก็มาอาจสิพาไล่เบิ่งราคาไป พร้อมกันกับน้องมอนนะครับเนาะ ช่วงนี้มื้อนี้แดดแจ่มใสดีพี่น้องอากาศดี น้องมอสสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดี FC ของทางช่องอนันต์ออนทัวร์ครับผมวันนี้กับพาพี่พาน้องครับผมมาเลือกเอางัวมาชมเอางัวงามๆไปเลี้ยงคือเก่าครับผมวันนี้ราคาเริ่มต้นแม่ท้องราคา 20,000 กว่าบาทครับผมหรือผู้ใดอยากได้แม่ลูกซื้อ2ได้3วันนี้ก็มีให้หรือผู้ใดอยากได้แม่ม่านจังสีใหญ่จังสีก็มีให้ครับผม พิกัดตั้งอยู่ที่บ้านหนองโนทับม้าตำบลหนองคูอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามครับผม เบอร์โทรติดต่อครับ 093 ครับ 570 ครับ 9704 ครับผม ID ไลน์จะเป็นเบอร์โทรเบอร์นี้เลยนะครับ Facebook ชินวัตรราชสีห์เป็นภาษาไทยครับรับประกันตำหนิสากลให้ 1 อาทิตย์หรือ 7 วันนะครับ ส่วนการขนส่งให้ส่งให้ฟรีทั่วภาคอีสานหรือราคาตกลงกันได้ก็สามารถส่งให้ฟรีได้ทั่วไทยครับผม ทุกตัวสามารถต่อรองได้ครับ
ครับผม ครับ
ครับ
วันนี้เราเริ่มจากทัดตัวใดก่อนครับ
วันนี้เริ่มจากพ่อพันธุ์ก่อนครับผม
ไปเบิ้งพี่น้อง
ครับ
คำมาเบิ้งไปที่หนึ่งเด้อครับเด้อพ่อพันธุ์หล่อๆ โอ้สี เม็ดมะขามเลยเนาะในมะขามเลยเนาะนี่เนาะ
ครับ
ลูกพ่อไหนครับจักเดือนครับ
ตัวนี้เป็นลูกของพริกแดงอายุ1 ปีครับ
ลูกไส้พริกแดงอายุ1 ปีมีใบบ่หน่อยเนาะ
มีเอกสารครบครับผม
พี่น้องผู้ที่หางัวพ่อพันธุ์นะครับเด้อ ความสูงนี่อยู่ประมาณ
135ได้ครับ
เห็น135เนาะ นี่ครับเอาไปคุ้มฝูงหรือ ผู้ที่อยากหาเงิน เอาเพิ่นขึ้นรถ หาเงินเลยเนาะ บัดเพิ่นพ่อทับแล้ว คอนี่ ถือว่าใช้ได้เนาะ ขาก็ซื้อตรงเหยียดดี องศาครับพี่น้อง ถ่าย โอ้ไข่หำดำปื้อๆเลยไข่หำกำลังออกเนาะไข่หำเนาะ เป็นหางโอลัวครับ แดงคักแดงแน่นะครับเด้อ ราคาครับ
ราคาเปิดไว้ที่ 29,000 บาทครับ
29,000เนาะ
ต่อรองได้ครับผม
ต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้อ
แมนครับส่งให้ฟรีเหมือนเดิมครับผม
พูดอ่ะ
ครับ
ตอนนั้นเราก็ส่งให้ฟรีอีก นี่ครับ
งามครับผมรอดีครับ
สีนี่เข้มขึ้นเนาะ
ครับผมแดงไม่มีด่างเลยครับ
เม็ดสีนี่เก็บมาดีครับพี่น้อง พ่อย่น เอากินยาโชว์ หน้าผากไงเลยครับเด้อ พูดอ่ะ เอาพ่อพันธุ์ละครับช่วงนี้ นี่คือพ่อพันธุ์นะครับเนาะ เบอร์ที่หนึ่งครับ อยากได้โทรมาด้วยครับเด้ออยากได้พ่อพันธุ์คุ้มฟุ้งก็ได้หาทับก็ได้ครับ ตัวนี้พ่อพันธุ์หายากๆครับ เบอร์ที่สองครับกินยาโชว์เลยว่าหัวโลนหัวหลุนแตงตัวนี้เนาะ
หัวโล้นธรรมชาติครับผม
<coughs> รถธรรมชาติป่ะ
ครับ
โอ้เด็ดเงินแสนเลยตัวนี้ ท้องติครับนี่
ไอตัวนี้ท้อง8 เดือนครับผมท้องกับออกฟอร์ดครับ8 เดือนใกล้คลอดแล้วครับสะโพกหูเบิดแล้วครับ
โอ้ ท้อง8 เดือนกับออกฟอร์ด
แม่นครับลูกตัวที่2ครับลูกตัวแรกเขาเป็นตัวผู้ครับผม
เอา
มีโอกาสลุ้นตัวเมียครับ
พี่น้อง มีโอกาสลุ้นตัวเมียสูงเพราะว่าตอนแรกมันต้องผูแล้ว
ครับ ครับ
ความสูงครับ
ความสูงนี่ประมาณ135ครับ
ประมาณ 135โอ้ตันมากึกเลยเนาะ
ครับ
โอ้ยไม่ได้กินยาดีครับ <laughs> นี่เลยครับเด้อ เพิ่นกินยาโชว์เลยพี่น้องได้ไปบ่ต้องย่านจอย กินยาดีๆจังซี่ครับนี่ เป็นงัวดูขานี่น้อยเนาะหรือบางท่านว่างัวดูหมูนี่แหละครับนี่ ดูขาบ่ใหญ่น้อย แต่ว่า
อ้วนลึกอ้างดีครับผม
อ่างสวยนมงาม
ครับ
ราคาครับ
ราคาเปิดไว้ที่ 25,000 บาทครับ
ครับ 25,000 ต่อเอาเด้อพี่น้องเด้อ 25,000 ต่อเอาแล้วก็ส่งให้ฟรีเอาเด็ดเลยครับมื้อนี้หนึ่งสี หนึ่งสี สองบทติดมาเต็มเนาะ
ครับ
ว่าจะเป็นขอบหูหน้าขาติดมาเต็ม สีโบดแล้วก็ท้อง8 เดือนใกล้คลอด
ครับผม
ซื้อกันไปบ่ดนสามกินยาเก่งครับนี่ หูกินนะครับเด้อนี่บรามันหูกินครับปากใหญ่ๆหูกิน กินยาดีๆจังซี่ กับเป็นตาอยากได้ไปเลี้ยงแล้วครับ ผู้หางัวเลี้ยงอยู่เด้อครับเด้อ เอามีรุ่นครับ มีรุ่นว่าเพิ่นสิ ให้เพศใดเด้อครับเด้อบ่แม่นรุ่นว่าทองบ่ทองเด้รุ่นว่าเพิ่นสิให้เพศแม่หรือเพศผู้แต่ว่า เปอร์เซ็นต์เพศแม่นี่หลายกว่า นมงามครับนมงามนมงามคอเล็บบ่มีเบื่อ เปื่อยบ่มีบาดบ่มีแผลเด้อครับเด้อเบิ่งไห้ครับเบิ่งไห้ครับนี่คือเบอร์ที่2นะครับเนาะ แล้วเบิ่งเบอร์ที่3นะครับเด้อ เบอร์นี้ครับโค้งสร้างไงแหละครับบัดเนี่ย ไงตันนาเป็นงัวท้องอีกตัวหนึงครับเบอร์ที่3ตัวนี้ท้องจักเดือนครับตัวนี้
ตัวนี้ท้อง8 เดือนกับออกฟอร์ดครับผม
โอ้พี่น้อง เด็ดๆเลยครับ ท้อง8 เดือนกับเจ้าออกฟอร์ด เป็นท้องที่ไหนครับ
เป็นท้องที่2ครับ
แม่นี่ท้องที่2กับเจ้าออกฟอร์ด ความสูงครับแม่นี่
แม่นี่อายุ150ครับผม
สูงอยู่150
150บวกๆแล้วกันครับ
เห็นเนาะ150บวกด้วยครับ
ไงหนาลึกครับผม
กระโหลกไง ขาใหญ่ ปากใหญ่ มีแต่แนวใหญ่ๆ ท้องเจ้าก็ใหญ่ครับไม่ ก้นหาง โค่นหางตรงดีขนาดครับ สูงนี่150นี่เห็นแน่นอนนะครับนี่ พี่น้องได้ไปรุ่นกันแค่เพศด้วยครับว่าเพิ่นใส่เพศแม่หรือเพศผู้ นะครับน้องพุ่นละ เบิ่งบัดยางนะครับเด้อเบิ่งบัดยางบัดเดินบัดเหินบัดเคลื่อนที่เยื่องย่างกาย หาย่างดีขาดีข้อดีเล็บดีเบิ่งครับเบิ่ง ถ้าเบิ่งคอเบิ่งเล็บอีกน้ำเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับถือว่างามเด้อครับเด้อคอกับเล็บถือว่างามบ่มีเปื่อยบ่มีบาดบ่มีแผลน้ำล้างสิ ยนอ่อนโตนอุรั่วดี โอ้ตัวใหญ่ครับ ราคาครับ
ราคาเบอร์ที่ 35,000 บาทครับ
35,000ครับพี่น้องต่อเอา
ต่อรองได้ครับผม
แม่บักใหญ่เด้อพี่น้อง มาเบิ่งตัวจริงเด้อครับเด้อ
ราคาเบียดเนื้อเลยครับนะ
มาเบิ่งตัวจริงโลด รับประกันท้องเด้เอกสารเขามีเนาะ
มีครบครับผม
แล้วก็กินยาดีนำ
ครับ
นี่ครับ หูก็บ่ยาวเนาะบ่ถึงปากสำเนาะ แต่ว่าหูกินอีกตัวนึงแหละครับ ตัวนี้ได้โค้งสางนะครับเด้อถ่ายเบอร์เปิ้งเซิงหมดแล้วครับนี่ เครื่องกระดำล่าม บุญนะครับบ่หน่อยเด้ครับอย่ามาไกลๆแห่งไง <laughs> หางนี่ง่ายข้างนอกตัวนี้เนาะอุ้ยหางกับเล็บ กับคอนี่งามไปเลยครับนมก็จับสวย มีลุ้นเพศแค่นั้นแหละครับบ่ได้ลุ้นอีหยังดอก น้องก็สิเต็มหม้อหนึ่งเนาะ ต้มไหม โอ้ตัวบุกใหญ่ครับ คำต่อมาเบอร์ที่4เบอร์ที่4นะครับเด้อ งานพรีเมียมนะครับงานใส่ใหญ่ ถึงว่าใส่ใหญ่เกรดพรีเมียมครับบาทเนี่ยเหยียบพอดินครับทอง <laughs> เป็นงัวแม่มั่นแม่ทองคือกันครับ
ครับ
ทองจะเดินกับพ่อได้ครับ
ตัวนี้ท้อง8 เดือนครับความสูงอยู่ที่150บวกๆครับผม
ปืด ท้องแปด
155ครับผมท้องกับเคฟ31ครับ
โอ้เป็นส่งเดียวกันเลยตัวนี้เนาะ
ครับ
ตัวเพิ่นเองนี่เป็นลูกพ่อใดหน่อยเนาะ
ตัวนี้
CY บ่
ครับผม
ครับส่ง CY 096ที่นี่เนาะ ส่งนี่ ต้องกับ KF31 ติ
ครับ
รับประกันทองอยู่8 เดือนเด้อพี่น้อง
รับประกันท้อง8 เดือนครับ
ความสูงอยู่ที่
155กันครับผมเอา 150บวกๆแล้วกันครับ
คุณเอา อ๋อครับเครื่องดำครับขอบตาขอบหู หน้าขาขาหน้าดำเต็มเลยครับเด้อ ข้อหลังเครื่องแข้งเลยครับดำ น้ำใต้น้ำล่างเงาอาดลาด ท้องที่ใดครับนี่
เป็นท้องที่3ครับ
ท้องที่สาม
ครับ
โอ้ท้องตัวสามเอา ได้รุ่นอีกได้รุ่นเพศได้พี่น้องเด้อ ได้กันไปบดนอีกเดือนหน้าก็ขอดพุ่นเนาะ
ครับผม
พร้อม8 เดือนแล้วไป มันนี่ท้อง4 ตัวเล่นบ่3 ตัว มันนี่ท้อง3 ตัวเลยครับมีแต่8 เดือนมันเลยพี่น้องเหมาเลยครับพี่น้อง ชุดตั้งคอกตั้งฟาร์มงัวทองครับเหมาไปเลยเบิ่งลูกเนาะ อ่ะอันตัวนี้ก็มีเอกสารให้เนาะ
มีเอกสารให้ครับผม
ราคาครับ
ราคาเปิดไว้ที่ 50,000 กับอีก 7,000 บาทครับ
50,000กับอีก7,000
มันโมเมนต์ว่าหน่อยนะครับมันเป็นวัวใหญ่ครับผมตัวเดียวนี่เกือบตันนะครับ
เกือบตันเนาะ
แม่นะครับผม
8เนี่ยจะเห็นนี่เนาะ800 โลนี่ มาเบิ่งขยับมาเบิ่งท้ายครับเบิ่งคอเบิ่งแข้งเบิ่งขา ประเภทไฟหางนี่จูดินมับพี่น้องเบิ่ง ท้ายเครื่องดำ
ใหญ่จริงครับลึกเลย
ใหญ่เด้อครับเด้อตัวนี้ใหญ่
หายากครับวัวแบบนี้หนาๆย่นๆครับผม
งานพรีเมียมใส่ใหญ่เด้อครับใส่ยักษ์
ครับ เกรดแบบนี้หายากนะครับ
เลยครับ หายากครับหายากใส่แบบนี้ โอ้ อย่ามาใกล้ๆแห่งใหญ่ครับใหญ่แน่เด้อพี่น้องบัด
มันโมเมนต์วัวหน่อยนะครับผม <laughs> มันเป็นวัวใหญ่ครับผม หนาๆลึกๆครับตะนอกตั้งๆครับผม
หลังเปเล็ดนอกเกือบล่มตัวนี้ใหญ่หลายเนาะ
ครับก็งัวผูยครับแม่นี่ครับผม
เขางอบๆสิกินเก่งดอกใหญ่ปานนี้เนาะ
กินดีกินเก่งครับ ปากง่ายครับผม
เขางอบๆเด้อครับเด้อ ราคาดำเต็มโอ้ ผู้มักเด่นของใหญ่เนาะ
ครับ
ผู้มักเด่นใส่ใหญ่ๆสินะครับเนาะถือตาแน่นอนแหละครับนี่ หลายคนทายท่านครับตามหา ครับเด้อ นี่ งูใหญ่สิกับบ่ใครออกสู่สายตาพี่น้อง ดูพ่อบันไดเด้โดนออกมาทีนึงเห็นทีนึง ครับนี่เขาเจ้าเก็บไว้หลายแล้ว นี่คือเบอร์ที่4เนาะ
ครับ
ใส่ใหญ่ใส่ใหญ่ครับ เบอร์ที่5ครับป้าดเบอร์ที่5เป็นง้อโค้งสางไง ดูกไง อันนี้ก็งาน ใส่ใหญ่เกรดพรีเมียมเพื่อกันนะครับเด้อ งานพรีเมียมอีกตัวหนึ่งตัวนี้ท้องบ่ครับ
ครับผมเดือนกว่ากับเคฟ31ครับ
อ๋อตัวนี้เป็นทองที่ไหนครับนี่
เป็นท้องที่2ครับ
เป็นทองที่2กับเคฟ 31รับประกันทองอยู่1
ครับ
เดือนกว่า ไม่ ความสูงครับ
165บวกๆครับผม
ใหญ่กว่าหมู่ในมื้อนี้เนาะ
ครับผม รับประกันให้ที่160บวกๆแน่นอนครับผม
ครับ 160บวกจังได้ก็เห็นแล้วครับบาทเนี่ย
กับ170แต่ว่าเขาตีตามมาที่ 165นะครับ
โอ้
ถ่วมหัวผมเลยครับผม
ท่วมหัวผมนี่ครับผม166นี่เอาวัดมองเนี่ย เห็นแท้165นี่เนาะ
ครับ
โอ้ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ ราคาเท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้เปิดไว้ที่ 50,000 กับอีก 7,000 บาทครับผม
50,000กับอีก7,000นี่ครับ ผู้ที่เลี้ยงงัวใส่ใหญ่ใส่ยักษ์ครับ มาพ่อแล้วเด้อครับเด้อบาดนี่ มาเอาเด้อครับบาดนี่ ฟาร์มใหญ่ๆครับเอาไป พัฒนาต่อครับเอาไปพัฒนาไว้ครับ
มีนมติงนิดนึงครับหนานั่นครับผมมีนมติงครับ
อ๋อเนี่ย
ครับผมมีตำหนิแค่นมติงครับนอกนั้นผมมีปัญหาครับผม
มีน้ำติงครับ
ครับ
น้ำติงไก่ลูกได้อยู่ ใหญ่พร้อม โอ้ราคานี่แม่นสมัย พุ่งๆตะกี้เนาะแสนกว่าแสนกว่าเนาะโอ้ย ได้ลูกมา200,000กว่าซุมนี้ คอขาเล็บเด้อครับเด้องัวใหญ่เบิ่งขา
ราคาขา ยตามราคาปัจจุบันนะครับผมเล็บจิกดีครับขายง่ายดี
ใหญ่อีหลี น้ำราง พอสำคัญมันขุ่นดีเนาะ
ครับผมเชื่องครับ งัวอยู่นี่คุ้นทุกโตเชื่องทุกโตครับ
อย่าบอกแค่ไก่ก่อนพี่น้อง อยากได้ก็ทักมาครับต่อมาต่อได้คือกัน
สูงไงครับแม่นี่ครับเป็นสายกระทบที่ให้ลูกแบบ เด็ดๆเลยครับแม่นี่ครับใหญ่ลึกครับผม อัดอ้วนเต็มๆ 7-8 เดือนนี่ผมว่ายางบ่ได้เลยครับ
ใหญ่ครับเนาะ
ใหญ่ครับ
165ใหญ่สุดแล้วงัวนี่ ไซส์ใหญ่ไซส์ยักษ์ ท้อง ทักมาด้วยครับเดินมา ถามหาช่วงนี้เบอร์ที่
เป็นเบอร์ที่5นะครับเบอร์ที่6เป็นแม่ลูกซื้อ2ได้3ครับ
มาเนี่ยมาเบิ่งเบอร์ที่6ครับบัดนี้ ครับบัดนี้มาเบิ่งเบอร์ที่6ครับเป็นงัว ซื้อ2ได้3พ่อแม่เพิ่นท้อง เป็นงัวใส่ เจ็ดงานพรีเมียมอีก ตัวหนึ่งชุดหนึ่งนะครับเด้อ งานพรีเมียมอีก ที่งามแล้วก็ รุ่นลูกที่ท้องอีกแล้วก็ลูกสาวเพิ่นนี่ก็โอ้ คักครับ แม่นลูกสาวพ่อได้ครับนี่
ตัวนี้เป็นลูกของพริกแดงครับผมแม่ท้อง KF31 ครับ
ลูกสาวพริกแดง แม่ท้องกับ KF31 จักเดือนครับ
ตัวนี้รับประกันท้อง2 เดือนครับผม
แม่ท้องกับ KF31 รับประกันอยู่ที่2 เดือนความสูงแม่เท่าไหร่ครับ
ประมาณ145ครับ
ประมาณ15วันนี้มาเบิ่งลูกครับ ลูกนี่สูงหลายปานใดครับ
ประมาณ130ครับผม
โอ้ จักเดือนแล้วครับเนี่ย
7 เดือนกว่าครับแม่ เป็นลูกแรกครับผมลูกตัวที่2ในท้องครับ
ตัวนี้เป็นลูกสาวตัวแรกเพิ่นนะครับเด้อ
ครับ
7 เดือนกว่าความสูง130เห็น ลำตรงลำโตนี่พี่น้องเอ้ยกล้ามเนื้อนี่ออกมาดีคักเด้อเบิ่ง ผมบอมอ่อนซ่อนถ่ายเลยครับเด้อนี่ พ้นหางไงเครื่องดำข้อเล็บครับ สวยเลยเลยครับนี่ น้ำล่างย้อนโอนต้น หนาคักเด้อครับแม่นี่หนาคักนี่ เป็นแม่งัวอีกแม่หนึ่งนี่ครับที่ให้ลูกเก่งอีหลีแม่นี่ ให้ลูกเกินตัวอีกตัวหนึ่ง บัดนี้มาเบิ่งแม่เพิ่นครับเครื่องเข้านมเนิ่มข้อขาเล็บ ได้ดี สูงเท่าไรก่อนละแม่นี่
145ครับ
เราชี้จะหาเห็นเนาะประกันอายุว่างนี้ครับพี่น้อง รับประกันทอง1 เดือนเด้อพี่น้องเด้อ
2 เดือนกว่าครับ
2 เดือนกว่าเด้อรับประกันทองแต่ตอนนี้หนางามครับ หนาสวยๆแล้วก็เชื่องครับ นิสัยคุณนิสัยดี เป็นตาไปคำไปคุณให้พี่น้องอยู่ดอกครับนี่เบิ้งการให้ลูกครับนี่เอาไปรุ่นเอาในทองเนาะ
ครับ
ว่าเพิ่นจะเพศใดแค่นั้นครับราคาครับ
59,000 บาทครับผม
59,000ครับ ได้3 โต เอาไปรุ่นเอาในทองนะครับ นอนดีๆแนวดีๆสี่เป็นตาเจ็บไปจะได้พี่น้องนี่ <coughs> จะเป็นว่าแนวดีนอนดีเติบอยู่ เด็ดครับราคานี่ต่อรองได้คือเก่า ส่งให้ฟรีทั่วภาคอีสานครับทั่วประเทศไทยส่งให้ได้หมด อ่ะโทรคุยมาได้ครับเด้อ รับประกันการันตีเลยครับว่าแม่นี่ให้ลูกเก่งอีหลี เข้ามาเบิ่ง งานพรีเมียมอีกตัวหนึ่งครับเป็นชุดแม่ลูกลูกแม่ด้วยครับเด้อเบอร์ที่7แม่นี่นี่อู้ใส่เงินแสนเลยครับบ้านนี้ส่ง เหลี่ยมเงินแสนตัวแม่เพิ่น ตัวนี้แม่ทองครับ
ท้องครับผมตัวนี้ท้อง5 เดือนกว่าครับ
โอ้พี่น้องมีตาเด็ดๆเลยมื้อนี้ครับ
ซื้อ2ได้ 3ครับผม
เบอร์สุดท้ายเนาะ
ครับผม
เบอร์สุดท้ายก็ซื้อ2ได้3เนาะ แม่ท้องจะเดือนกว่าครับ
5 เดือนกว่ากับเคฟ31ไอ้ลูกตัวนี้เป็นลูกของสติงเลย์อายุ7 เดือนกว่าครับผม
แม่ท้อง5 เดือน
ครับ
กับ KF31
ครับผม
แม่สูงหลายปานนี้ครับ
แม่นี่ใส่ร้อยเกือบ150ครับ
เกือบหรือชน
ครับผม
โอ้ขาตรงดีเนาะ
หนาลึกครับผมย่นย่นยุ่ยๆเลยครับ
ขนาดตรงดี หัวนี่แต่งขึ้นจังไดหน่อยเนาะ
อันนี้เป็นหัวโล้นทำเขาครับผมทั้งแม่ทั้งลูก
โอ้ หล่นทำเขาทั้งแม่ทั้งลูกด้วยครับเด้อ
ครับผม
โอ้งามงามครับตัวนี้ <coughs> ลึก เบิ่งโทนโพนน้ำหนักคือสิหลายตัวนี้เนาะ มันก็บ่ยาวเด้พี่น้องนี่ ลึกๆเลยครับตัวนี้ ถ่ายหนาตึ๊บ คอขาเล็บครับ เล็บหลังนี่สิบ่
เล็บหลังนี่ยาวจักหน่อยครับผม
ข้างขวาเด้อครับเด้อ
ทั้งสองข้างเลยครับผม
เป๋ๆมันยาวเกินเขาหน่อยนึงนี่เนาะ
แมนครับ
เฉพาะเล็บหลังเนาะ
ครับผม
นี่ครับเป็นยาวๆจักหน่อยไม่เป๋เลยพี่น้อง
สามารถแต่งได้นะครับตกแต่งได้ครับผม
แต่งได้ครับ
ครับไม่มีปัญหาครับบ่ส่งผลต่อการให้ลูกนะครับผม
ครับผมเบิ่งลูกก็ได้
ครับ
ลูกสาวโตที่แรกเด้อครับ เด้อตัวนี้สติงเล่เนาะ
ครับผม
อายุ7 เดือนความสูงครับ ลูกสาว
ความสูงประมาณ125ครับผม
ครับชุดนี้ครับเบอร์สุดท้ายนี่
ชุดนี้เปิดไว้ที่50,000กับอีก9,000 บาทครับผม
เอา59,000เด้อครับเด้อ
ครับผม
ได้3ตัวคือกัน
3ตัวเพื่อนครับ จะสิได้ความสวยแตกต่างกันออกไปครับผมอันนี้จะได้เรื่องของแม่งามครับผมตัวครูที่6ก็จะได้เรื่องของลูกสวยครับผม ครับ
ว่าเหลือเลยครับตัวนี้แม่เงินแม่เพิ่นนี่ลูกเขา คุณดีสุดตัวเนาะ
ครับผมเชื่องทุกตัว
งอเชื่องงอคุณทุกตัวเด้อครับเด้อ มื้อนี้เด็ดเลยครับมีพอพันธุ์รอๆแล้วก็มีแม่ม่าน3ตัว
แม่
ลูก
ซื้อ2ใน3
2ใน3คู่หนึ่ง
2คู่ครับผม
2คู่
ครับผมแม่ท้อง4ตัว
แม่ท้อง4ตัว
ครับผม
อ๋อแม่ท้อง4ตัวนะครับเด้อ ตัวนึงไอ้ ตัวนึงท้องสาวหน่อยเนาะท้องสอง ปื๊ดพี่น้องมื้อนี้แม่ คากิลีครับ ชุดใหญ่เจ็ดพรีเมียมเนาะ
ครับ
ท้ายคลิปครับ อยากได้งานพรีเมียมจังไรเบิ่งเอาอยู่นี่นะครับคลิปนี้นะครับเนาะ พอกันคลิปหน้าใช่ไหมน้องชินวัฒน์มีหยังบ่
บ่มีครับผมก็พอกันคลิปไหมครับผมคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับผมและก็เป็นกำลังใจครับผม กับท่านไหนที่สนใจให้รายละเอียดบ่ครบอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถโทรมาได้ครับผมเบอร์โทรติดต่อครับ093ครับ570ครับ9704ครับผม ID ไลน์ก็สิเป็นเบอร์โทรเบอร์นี้แหละครับผม Facebook ชินวัฒน์ราชสีห์ครับผมครับ
พบกันคลิปหน้าใช่ไหมครับผมนั่นทั่วน้องมอดชินวัฒน์สวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ